ผมเสี่ยงครับ อิ่มครับกินกัน8 คนครับ
เออบัดนี้นะ
ครับ เนี่ย อะไร <laughs> ฟูครับเปิดคลิปครับ วันนี้เขามาเห็นยังครับ
อ๋อมื้อนี้มาเฮ็ดคลิปครับส่งครู่ส่งงานครู่ครับ
กูยังครับครู
วันนี้ครู่จิรพรครับ
เพื่อสิมาหอดวังนี้ได้กะ
ยาวนานครับยาวนานเหมือน
ครับนัดกันเก่าโมงเสาร์ครับในทายบายครับผม
สุดยอดครับ
อันนี้คือเฮาสิมาเห็นยังครับ
ตอนนี้กำลังอันฟังแฮอยู่ครับ
อ๋อ
คือเก็บอันเอา ไม่ออก
ครับผมโดยที่สมาชิกกลุ่มเฮานะครับจะมีคนแรกเลยครับคุณกิรติครับคุณตาลครับ คนที่สองครับคุณซิมครับ แล้วมึงจะเปลี่ยนหน้าทำไม คุณฟุกครับผู้บรรยายของเราครับ
แล้วก็มีคนนึงค่ะตัวตึงเลยค่ะข้างหลังค่ะ
นี่ครับหน่วยรบพิเศษครับคุณ อาปรเมศครับคุณปายครับ แล้วก็จะมีครับคุณทรายครับคุณอนุสาคุณฟิวครับ แล้วก็จะเป็นผมนะครับตากล้องครับคุณโก้คุณปฏิภาณประกอบกิจครับผม
นี่สิบ้านเนี่ย
ใช่ตื่นสายกว่าหมู
โอ้ย
กูก็อยากหวานนะ ไปซ้อนหวานเนี่ยหมอ
เอากูกลับไปเอาน้ำแข็งไปตากแดด
ครับคุณปายก็จะมาสอนวิธีการนะครับเตรียมแหก่อนจะหว่านนะครับ
ก็แบบนี้เราขึ้นลงมา จะบอกเรา
ดูนะครับดูนะครับ การหว่านแหที่ถูกต้องนะครับ ผมเสี่ยงครับ ไปครับลงไปเก็บ
เก็บครับ
เรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ปลาไหม
เฮ้ยเฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะครับคุณปายได้ปลาตัวแรกมาแล้วนะครับ อิ่มครับกินกัน8 คนครับ เฮ้ย คุณเสียม คุณเสียมคุณทำอะไร เฮ้ยเอาว่ะ ถึงไหมครับ เนี่ยครับคุณฟุกก็ได้มาแล้วนะครับ1 ตัว
คุยแล้ว สาอะไรครับไปเลย
บริมีไผเอาเอียงแยงของมาใส่ไว้บ่
ไปหยัง เอาลงไปอีกเดี๋ยวก็ลงคือบักซิมอีก
เอาถุงมาใส่ไว้
เอาถุงมาให้หน่อย
มาแต่กับจอหูหน่อย
เอา ไปที่หมอนเอามันออกซะก่อน
ดูนะครับมาดูคุณซิมอีกรอบนึงนะครับ
นี่นะครับเราจับปลาได้แล้วครับ
เขาอยากจะแก้ ครับ
เต็มๆเลย
นี่คือพุทธแมง
คุณซิมเขาอยากจะแก้ตัวนะครับที่เขาทำปลาหลุดไปเมื่อกี้นะครับ
ว่ายังมี
ที่ในต่อบันนี้นา มาด้วย
ไปเฮ็ดนี่เห็นบ่ เอามึงก็อยู่ทางกูพี่ นี่ มึงให้คุณยังคุณ
มาดูคุณฟุกดีกว่าครับ คุณฟุกครับกล้องจับที่คุณนะครับ เนี่ย
จะได้อีกหรือไม่ครับฝั่งนั้นน่าจะได้อยู่นะ
ความหวังของเราน่าจะอยู่ที่คุณฟุกกับคุณปายนะครับจังหวะนี้ ทางนี้ยังไม่ได้อะไรเลยครับ ดูวิธีการเตรียมแหรอบที่10นะครับ
ท่านผู้ชมดูไปดูมาอาจจะหวานเป็นก็ได้นะคะ
เออ เรื่องอะไร
อุ้ยสีตับเลย
เออ ไปทางพุ่นไปทางพุ่น ว่านมันนี่
เนี่ย อะไร ในขณะที่ทุกคน ไม่ใช่ทุกคนสิครับคุณซิมและคุณฟุกกำลังจริงจังกับการหว่านแหอยู่นะครับสองคนนี้ก็มาสอนกันว่ายน้ำนะครับ
ทีมมีประโยชน์มากเลยค่ะ
กูไปสวยบักฟุกดีกว่า
เลิกที่มันกูนั่นเนี่ย
โบเป็นยังครับผมมีความสามารถอยู่
โอ้มีความสามารถ โทรศัพท์กูก็มึงจำเลย
ผมจากกล้องระดับมืออาชีพครับ ส่งตรงจากคุณแหละประเทศนอก คุณคิดว่าวันนี้เราจะได้กินปลาไหมครับ
โอ้ โอ้ย
โอ้
ขนาดนี้ป้าดตัว บ่มีหยังครับ
ครับผม อันนี้อีหยังก็ดีนะ กลุ่มสู้เห็นยังไหนเนี่ยนะ
มีแต่กูเลยให้ได้นะถ่ายคิวดิ ถ่ายหน่อย
เอาใส่ของซูบริถ่ายไว้บ่
บอเห็นเป็นสไลด์ก็ได้ อะไรอยู่มันก็ถ่าย ทั้งท้ายทั้ง ภาพอ่ะ
กะ ตามนั้น กลุ่มกู
แต่ยิ่งดีกว่าเด็กปลาตัวเดียวแต่ว่า
กลุ่มกับผมชั่วโมงหนึ่งนะครับปลาตัวเดียวครับผม คุณซิมครับ มันไม่มีฐานนะครับ ฐานอยู่ทางเทิงคุณครับคุณจะขึ้นไปเอาเหรอ มันอยู่ไกล ก็เราก็มาดังไฟกันนะครับโดยที่เรามีปลาอยู่หนึ่งตัว ตัวซัมมัดนี่
จะบอกคุณทำไมวะคือปลาหนึ่งตัว คุ้มมากอ่ะ เป็นคู่เปื่อยคนอื่นเปื่อยไม่อายเขานะ ปลาหนึ่งตัวแม่งที่แหมาสองอัน
ยังมันพวกนี้แล้วเนี่ย
กับที่หนึ่งเหรอ
ผมซอยพวกนี้ไว้นะพาเนี่ย ผมยังเป็นคอนเทนต์ใหม่
มันเป็นคอนเทนต์
ตอนเด็กว่ายน้ำสิ มาหน้าไป
ที่เห็นนะครับ ขอมือเขานะครับ
ก็นี่แหละครับภูมิปัญญาชาวบ้าน
นี่
ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ
FC พี่ฟุกครับ
FC พี่ฟุก
ฟุกเกมเมอร์นะ
FP Channel
เออว่ะ เนี่ย เจอเฮียอยู่เฮียไว้หน้าครับ เอาปืนใส่ไหม ครับผม
ได้เหรอคุณฟุกได้ไปนะครับจังหวะนี้โอ้โห1 ชั่วโมงนะครับกับปลา2 ตัว ที่จริงเราควรจะได้สารนะครับแต่ <laughs>
ไม่นำปลาปลาป่ะวะ น้ำปลาปลา
ก็นะครับวันนี้ มา หาปลาแต่ได้กินหมู สายท้องมากเลย3 ตัวนะครับในเวลา2 ชั่วโมง
เดี๋ยวก็เราจะสอนว่ายน้ำนะ แล้วควรจะจมปากอยู่กับอดีต ไม่ยั้งมาใส่เสือ
ก็นะครับ สมาชิกของเราคุณซิมแล้วก็คุณปายนะครับ ขึ้นไปซอยเนื้อหมูครับ
ซอยจุ
จะ1 ชั่วโมงแล้วนะครับไม่รู้ว่าหมูทับคอเขาหรือยัง
ลงไหลลงหาไล่
ยังไม่เห็นวี่แววเขาลงมานะครับวันนี้ภารกิจเราก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับมาหาปลาครับแต่ หมูครับ
ได้หมูครับ
มาหาปลาแต่ได้หมูครับ
ดูทรง
สุดยอด
สงสัยหนองไม่ปีปลาฮะ
ไปครับแปลผ้าครับเอ้ยประมาณ ที่ไงว่าลำโขงเลยลำโขงครับ
สดครับสด โอ้ปลอดภัยปะ งามไม่ดี บ่แม่นสีเล็กบ่แม่น หนึ่งประสุก
เขาบอกฟิวเป็นตาใหม่ปลายแท้
เออ จอยอยู่ที่แมง เนี่ยมันสิตกกันเนี่ย
เบิ่งแน่เพิ่นเอ่ยเบิ่งแน่มันจะทุกกะ
แค่ดีมันสิเอามาสอดจะแบบนี้กัน
เพิ่นเบิ่งแน่มันทุกกระทานนะ
นั่นแหละมันจะแซ่บ
เออเขาคือไปเนี่ยมุกว่ะ ฮะ
อย่าเพิ่งคิดหรอกเฮ็ดให้มันสุกก่อนในมือนะ
อีหลีได้หมอไป
น้ำบักซิมหน่อยกูคือถ่อแท้กับชีวิตแท้วะ
บ่ได้กินน้ำเขาอีหลีเด้เนี่ย
หุยหอมหอม
พวกมึงเอาไปไป
คือบ่เล็กปีกมาวะ เล็กปีกเนี่ยไผมี
ผมมี
มึงอย่าเว่าเขามึงกับใบซื้อยังมากคือกัน
ตี
เสื้อบ่
พี่
วนไปเอาเล็กปิ่งนี่
พาพวกไปนั่นนะ
กูว่าเมื่อ2 ทุ่ม
ฮะ
เออสร้างแม่งดอก
วนไปเอาเล็กปิ่งนี่เมื่อ2 ทุ่มกูว่า
เออ
แม่งคนมาหากูอะแม่งเหี้ย
พายไปทั้งกูแน่สัก
ข้อผ้า มือพี่โดดบ่มี
พวกเป็นคลิป
ครับ จากเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ
อย่ามาหาวะ
มึงก็เห็นให้เห็นหน้ากูดี
ครับครับครับ
ตุ้มต้องมา
เหตุการณ์วันนี้นะครับ
แทะทักมาหรือเปล่า
บอกได้เลยว่าอย่ามาตึกปลาอีก <laughs> หาอย่างอื่นทำดีกว่า
ครับแต่อย่างน้อยเราก็ได้ปลานะครับตั้ง 3ตัว
ยาย
ครับผม
มีมาสเตอร์กับพอลี
หยุดตัวหนึ่ง
แต่ก็มากินหมูเหมือนเดิมนั่นแหละครับ
เฮ้ยอย่าให้มันถึงกัน
ก็นะครับ นี่แหละภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับตามหัวข้อครับผม
ครับผม
ส่งที่นิมิตสามารถ
ไม่มีอะไรมากมายครับหากินไปวันๆครับ
เมื่อส่งกี่ทีวัน
ขอจบคลิปเอ้ยอ่ะให้คุณฟุกปิดครับผม
บอบอก
ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม
แต่มันยังเหนื่อยอยู่ดี
กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการ รายงานการ present เพียงเท่านี้นะครับ
ครั้งหน้าน่าจะไม่มีนะคะ
ครับผม
ครับผม
คุณฟุกครับสรุปวันนี้เราได้กินหมูไหมครับ
อ๋อ Love for my mom ครับ
ความรักจากแม่บอกแค่ผู้สาวยุคใหม่ บ่ท่านหอดมอปลายก็มีใจผู้บ่าวสน้อย บ่หูจักอายลืมได้